สบายดีเนาะทุกคนเนาะวันนี้ก็มาพ้อกับช่องพุทธสอนบ่าวลาวใต้คือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะแต่ว่า ทุกคนที่ว่ากำลังเริ่มเฮ็ด YouTube อยู่ แต่ว่าตอนนี้มารับฟังคลิปนี้ก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้เนาะ หรือว่าทุกคนแบบว่ามีเทคนิคแบบใดก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เนาะเพื่อว่าเป็นการแลกเปลี่ยน ความรู้ใหม่ สำหรับคนที่กำลังเริ่มเฮ็ด YouTube คือข้อยตอนนี้เนาะข้อยกำลังเริ่มเฮ็ด YouTube คือกัน แต่ว่าเฮ็ดมาสักพักหนึ่งแต่ว่า ก็ตอนช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะแต่ว่าเฮ็ดงานนำแหน่ เฮ็ดงานก็บ่มีวันหยุดเนาะแต่ว่าสิพยายามเฮ็ดแล้วก็ เฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อยเนาะตามเวลาที่เรามี มีเวลาก็เฮ็ดแต่ว่าเพราะว่าเฮ็ดงานแบบว่าบ่มีวันหยุดเลยเนาะ เฮ็ดทุกมื้อจันทร์ฮอดอาทิตย์ เฮ็ดงานซุมื้อแบบบ่มีวันหยุดเลยเลย มีเวลาเล็กๆน้อยๆก็มาแบ่งเฮ็ด YouTube เนาะ ทุกคนได้แบบว่าที่กำลังเฮ็ดมือใหม่อยู่ที่ว่าบ่ทันฮอดพัน sub แล้วก็ทุกคนก็สามารถเข้ามาติดตามกันได้เนาะ ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันได้ คือ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังคือกันแหละแต่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆนะบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังแบบว่า บ่ทันแน่ทันนอนนะ อนาคตก็บ่ทันรู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหรือว่าเป็น YouTuber แบบใดเนาะแบบว่าเฮ็ดเป็นแนวใดเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆก่อน คิด ออกมาแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะเพราะว่า เรากำลังเฮ็ดเริ่มเฮ็ดใหม่ ทุกคนแบบว่ามีเทคนิคแบบใดหรือว่ามีความรู้แบบใดก็สามารถ คอมเมนต์กันได้เนาะบอกกันได้ เพื่อไปปรับปรุงในการนำใช้หรือว่าแก้ไขในการเฮ็ดคลิปเนาะ <coughs> ตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็ประมาณสามร้อยกว่าคนเนาะสามร้อยแปดสิบเนาะ ก็บ่ทันหลายเนาะแต่ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็ สิพยายามเฮ็ดว่าเพราะว่าเราเฮ็ดในสิ่งที่เรามักเนาะแต่ว่าสิ่งที่ว่ามันสิบ่มีเวลาก็ตามเนาะ บ่มีเวลาสิเฮ็ดแบบว่าเต็มที่นะ เพราะว่าเราต้องเฮ็ดงานเวียกประจำนำเฮ็ดงานประจำนำ ว่า ซึ่งรายได้จาก YouTube เราก็บ่ทันได้มีเนาะ เราต้องเฮ็ดเวียกประจำเฮ็ดงานประจำเพราะว่า ว่ารายได้หลักคืองานจากจากงานประจำเนาะเพราะว่า YouTube เราตอนนี้ก็เรากำลังเริ่มเฮ็ดอยู่ผู้ใดว่าที่กำลังเริ่มเฮ็ดอยู่ก็สามารถเข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันได้เนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ ที่ว่าใครที่กำลังกำลังเริ่มเฮ็ด YouTube อยู่ก็สามารถมาให้กำลังใจกันได้เนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะมาทักทายสบายดีทุกคนเนาะ พ้อกันในคลิปใหม่ทุกคนเนาะ